อันนี้จะเป็นข้อสอบของปี ที่ผ่านมาเนาะ ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะ ลดความยากลงนิดนึงมั้งเขา บอกว่ามันเป็นช่วงโควิด เขาก็เลยลดระดับความยากลง แต่ว่ามันก็จะออกประมาณนี้แหละไม่เกินกว่านี้ ใกล้ๆกัน ใจใส เลิกเล่นไอ้รีโมทได้แล้ว
หน้าต่างไงควาย
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง อ่ะเอาใหม่ เสร็จไหมคะ เสร็จปะ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ครูขาทำอะไรเหรอคะ
ให้ลอกโจทย์ข้อ1กับข้อ2ก่อนเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไร ยัง
ฟังคุณครู เอาไป
แล้วเลือกเลยนะคะนักเรียนเลือกเลยว่ามันจะตอบข้อไหนเดี๋ยวจะดูซิว่าเราจะได้สักกี่คะแนน วันนี้จะ5ข้อนะ5ข้อพอ พร้อมยัง อีก2นาทีครูจะเฉลยนะ ทีละ2ข้อ อีก1 นาที
อยากจะเปิดกล้องส่องให้ครูดูมากอะ ว่าเขาสอนให้มึงทำอะไรอยู่
เห็นชัดไหมชัดอยู่เนาะ
Recording in progress.
ลูกจะผสมน้ำกระป๋องนะ
อ่ะตอนนี้เข้ามา
ครูปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เข้ามา25 คนแล้ว อ่ะมาข้อที่1ก่อน เรียนดูนะข้อที่1อันนี้ง่ายสุดแล้วในบรรดาข้อสอบเนาะเขาบอกว่าเขาถามว่าอะไรคะคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ไม่ถูกต้องตามความหมายใช่ไหมนักเรียนตอบอะไร1 2 3หรือ4ตอบข้อไหน เปิดไมค์
ข้อสาม
นักเรียน
ข้อสาม
นะ ข้อ 3
ข้อสามค่ะ
ข้อสาม
อ๋อส่วนมากจะตอบข้อ3ใช่ไหมอ่ะดูข้อที่1พี่ชายสะสมเหรียญและธนบัตรเก่าเป็นงานอดิเรก การเก็บของใช้คำว่าสะสมถูกไหม ถูกเนาะข้อนี้ถูกเราไม่เลือกเพราะเขาเอาข้อไม่ถูกข้อที่2เมื่อได้ยินเสียงระเบิดคุณป้าก็สะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจ พอตกใจก็สะดุ้งอ่ะถูกต้องแล้ว ข้อที่3เมื่อวานนี้ฉันตากฝนจนรู้สึกหนาวสะเทือนเหมือนจะเป็นไข้ จริงๆคำว่าสะเทือนเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ถ้าเราไม่ใช้คำว่าสะเทือนเนี่ยเราจะใช้อะไรแทน
สั่น
ตอบคำว่าอะไร
สั่น
จะอะไรหนาวอะไร
สั่นค่ะ
สถาน
หนาว
หนาวสั่นสั่น
หนาวสั่น
หนาวสถานนะคะเราจะต้องเปลี่ยนจากสะเทือน
หนาวสั่น
เป็นคำว่าสถานนะคะ ต่อไปข้อที่4เธอเขียนหนังสือตกตกหล่นหล่นด้วยความสะเพร่าไม่รอบคอบถูกป่ะคนไม่รอบคอบเขาเรียกว่า
ถูกครับ
คนสะเพร่าเพราะฉะนั้น
สำเภา
ตอบ
เภา
คนสะเพร่า เคยไหมเคยใช้
สำเภา
ใช่ไหม พ่อแม่จะว่าเรานั่นแหละเวลา ทำอะไรแบบทำของตกอะไรเงี้ยเธอเป็นคนสะเพร่าใช่ป่ะ ก็คือคนไม่เรียบร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือข้อที่3
สาม
มีใครไม่ได้ตอบข้อ3ไหม ใครตอบข้อ3คะแนนได้1คะแนนนะคะต่อไป ข้อที่2ข้อใดอธิบายความหมายของประโยคที่ขีดเส้นใต้ไม่ถูกต้อง เขาให้ประโยคมาว่าเด็กชายน้อย มักถูกเพื่อนเกเรกลั่นแกล้งเป็นประจำวันหนึ่งเขาจึงสู้ยิบตาคำว่าสู้ยิบตาคืออะไร คืออะไรคะ ข้อที่1สู้จนถึงที่สุดอันนี้ถูก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถูกก็คือสู้อย่างเต็มกำลังอันนี้ถูก แล้วก็สู้แบบไม่ถอยอันนี้ก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกคือข้ออะไร ข้อที่
สอง
ข้อสอง
2ก็คือสู้แบบตัวต่อตัวเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ ข้อที่
ข้อสอง
2นะคะใครเลือกอันนี้ได้ไป1คะแนน ใช่ไหมรู้จักใช่ไหมเคยดูใช่ไหมหนังอ่ะที่มันบอกสู้ยิบตา2คะแนนเต็มไหม ได้เต็มไหม น่าจะเต็มอยู่มั้งได้อยู่ต่อไปค่ะ ข้อที่ หนึ่งนะมันไม่ไปกัน
เด็ก
ข้อที่3กับข้อที่4ลอกเลยค่ะเดี๋ยวครูจะเฉลยนะคะ
ไหน
รอ ต่อไปข้อที่3กับข้อที่4เพราะนั้นO-Net อ่ะมันจะออกมา ไม่ค่อยยากหรอกนักเรียนแต่ว่าต้องมีสติให้ดี ให้เวลาเนาะ เสร็จยัง
ยังครับ
ยัง <laughs> ก็ถามอย่างนั้นแหละ น่าจะยังไม่เสร็จอยู่นะ
ครูปูคะหนูเพิ่งเข้ามาใหม่ก็คือให้ทำยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อลอกเลยค่ะแล้วก็เลือกคำตอบไว้เดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน ข้อหนึ่งข้อสองทันไหม
ทันครับ
อันนี้มาข้อ 3 4แล้ว
อันค่ะ
เอา สักห้าข้อแล้วก็เดี๋ยวอีกอันนึงมันจะเยอะหน่อย ข้อสามเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหม นี่มันจะเป็นลักษณะของ O-Net ที่นักเรียนจะต้องสอบนะ
ข้อสี่ให้เขียนเลยใช่ไหมครับครูปู
เขียนได้เลยใครเสร็จแล้วเสร็จอ่ะมางั้นเฉลยข้อ3ก่อนนี่ลองดูข้อ3นะ อันปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากอ่ะจะเป็นการตีความของคำนะถ้าเรารู้จักคำศัพท์เยอะเราก็จะตอบได้นะคะดูข้อที่3ข้อใดอธิบายความหมายของข้อความที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้องเขาบอกว่าฝนตกหนักหลายวันติดต่อกันเด็กๆออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้เอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุก ก็แปลว่ามันอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อไหนที่ทำไม ที่ถูกต้อง อ่ะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆนั่งเล่นกันอยู่แต่ในบ้าน ใช่นั่งเล่นเฉยๆไหม เด็กๆเขาทำอะไรด้วย วิ่งด้วยใช่ไหมเล่นอยู่ในบ้านแหละอ่ะต่อไปเด็กๆนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่แต่ในบ้าน หรือข้อที่สามเด็กๆไปวิ่งเล่นไม่ได้จึงรู้สึกรำคาญใจ ข้อที่สี่เด็กๆต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างหงอยเหงานักเรียนว่าข้อไหน ข้อไหนคะ
ข้อสี่
ข้อสี่ครับ
ข้อสี่ค่ะ
เออตอบข้อที่สี่เก่งมากทำไมถึงตอบว่าข้อที่สี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่าฝนมันตกเลยออกไปไหนไม่ได้
เพราะอะไร เออพอมันออกไม่ได้มันก็เลยรู้สึกอะไร
มันรู้สึกเหงา
เออมันก็เลยรู้สึกเหงาเพราะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อช้อยที่สี่เออถูกไหมถูกปะ มีใครไหม เอออ่ะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ทีนี้มันจะแบ่งข้อความแล้วมันจะแบ่งออกเป็น สี่ช้อยแล้วให้เราเลือกนะคะอ่ะรอ ง่ายไหมข้อแรกๆมันเหมือนจะอ่อยเหยื่อเด็กนะO-NET อ่ะ ดูฟังครูด้วยเนาะก็คือข้อนี้นะคะเขาให้ข้อความมา ก็คือแบ่งออกเป็นกอไก่โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมในการทำงานของสมอง ขอไข่ อาการเริ่มต้นที่พบคือจำเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ได้ ข้อคอควายเมื่อโรครุนแรงมากขึ้นมักมีอาการที่น่าเป็นห่วงเช่นเกิดความสับสนหลงทางง่าย แล้วก็งองูแม้การกำเริบของโรคแต่ละบุคคลอาจมีความเร็วแตกต่างกันแต่มักจะแสดงอาการชัดเจนภายใน 3-9 ปีเพราะฉะนั้นข้อความนี้มันจะเป็นเรื่องของโรคอะไรคะอัลไซเมอร์ที่คนแก่ชอบเป็นนะ มักจะเป็นกันนะ แต่บางคนยังไม่แก่ก็เป็นได้นะโรคเนี้ยโรคอัลไซเมอร์อะ แล้วคนไทยเป็นเยอะขึ้นด้วย เสร็จไหม ได้ยัง
ให้เขียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่ใช่ เราต้องใช้เวลา เสร็จห้าข้อแล้วมันจะมีข้อใหญ่อีกข้อหนึ่ง ทันไหม อ่ะเฉลยเนาะ เฉลยข้อนี้เดี๋ยวนะคะข้อความเป็นเรื่องของอัลไซเมอร์ใช่ไหมเขาบอกว่า ข้อความตอนใดเป็นข้อเท็จจริงทั้งสองข้อความข้อเท็จจริงก็คือเป็นเรื่องจริงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ใช่ไหม เพราะนั้นนักเรียนลองดูข้อไหนที่เป็นข้อเท็จจริง ลองดูนะกอไก่โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมในการทำงานของสมองนักเรียนว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น เกิดจากความเสื่อมของสมอง การทำงานของสมองก็คือกอไก่เนี่ยคือข้อเท็จจริงนะคะขอไข่อาการเริ่มต้นที่พบคือจำเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ได้อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงใช่ไหมมันคืออาการของโรคต่อไปคอควายเมื่อโรครุนแรงมากขึ้นมักมีอาการที่น่าเป็นห่วงเช่นเกิดความสับสนหลงทางง่ายอันนี้เขาเรียกว่าข้อคิดเห็นเป็นความคิดเห็นงองูแม้การกำเริบของโรคแต่ละบุคคลอาจมีความเร็วแตกต่างกันแต่มักจะแสดงอาการชัดเจนภายใน 3-9 ปีอันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อที่4ก็คือต้องตอบข้ออะไรคะ ข้อที่1ข้อความกแล้วก็ข้อความขอ ถูกไหม ถูกปะ คิดว่าถูกสมาร์ทยักหน้างึกงักงึกงัก <laughs> ถูกใช่ไหมอ่ะใครถูกนะคะใครเลือก ใครเลือกข้อที่1นะคะ ใครเลือกข้อที่1ก็ จะได้ไป1คะแนนนะคะตอบข้อ1นะ เห็นได้ไหมอ่ะต่อไป ข้อต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ โอ้ยมันไม่ออกเลยอ่ะ ข้อที่5ค่ะ
อ่ะค่อยพูดหน่อย
เย็นขึ้นเนาะ
เดี๋ยวต้องไปสอนแล้วค่ะ
เอาเหรอ
เริ่มชำนาญแล้ว
<laughs> เห็นไหม
แต่ว่ายังไม่ใช้ยูทูบ
<coughs> อ๋อ
เพราะว่าอาทิตย์หน้าจะใช้ จะเพิ่มชั่วโมงห้อง
ห้องคะ
ห้องเจ็ดเขาต้องสอน เขาเรียนตามตารางสอนอะ
ใช่เขาเรียนตามตาราง
แล้วเราไม่เข้าใจไงเราก็มาชั่วโมงเดียวเด็กก็ตัวผ่า
อ๋อ เออเขาก็จะไลน์ตามเรา
ใช่ เดี๋ยวจะบอกอ้อมใหม่
อืม คือห้อง7เราต้องเข้าตามตารางไง
เออนั่นแหละ
อ๋อแต่ป.5 เขาไม่ได้เข้าตามตารางเหรอโฟกัส
ตอนนั้น จะให้เรียนไอ้นั่นไง
DRTV เหรอ
อ๋อใช่ นี่นะครู มะม่วง
อืม
เขียนกับฟอนต์ไปแล้ว
อืม
เนี่ย
วันนี้สอนตอนไหนครูก๊อตบ่ายโมงเหรอ
ไปโมงต่อไปโมงครึ่งเนี่ย ห้องตัวเอง
อ๋อ เออ
อันนี้ห้องตัวเอง โชคดีผู้ปกครองมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ป๊อกมาพอดี
เออ
ถามว่าเข้าซูมเนี่ยเข้าไม่ได้
เหรอ
เธอป๊อกมาสอนวิธีการโหลดซูมโหลดอะไรก็ไม่ป๊อกเสร็จเลยคุณไม่ใช้ไม่ได้
เออ เออ อ่ะเสร็จไหมลอกโจทย์เสร็จยัง เสร็จแล้วเนอะเฉลยนะ เออมาดู ทีนี้เขาถามข้อความคิดเห็นใช่ไหมความคิดเห็นก็คืออะไรคะความรู้สึกใช่ไหมเป็นความรู้สึก ไม่ใช่ข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงคือเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ได้แล้วก็เป็นอย่างเช่นครูบอกว่า สมาร์ทเป็นเด็กผู้ชายอันนี้คือข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อเท็จจริงครับ
เออข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงค่ะ
ใช่ใช่ไหมล่ะเออแล้วก็ครูบอกว่าขิมเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นครับ
ใช่เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกใช่ไหม
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นแต่แฝงไว้ด้วยความจริงป่ะ ดูนะเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับวาฬรู้จักวาฬใช่ไหม แต่ที่เราชอบเรียกว่าปลาวาฬอ่ะแต่จริงๆอ่ะเขาให้เรียกมันแค่ว่าวาฬ เขาบอกมันไม่ใช่ปลาแต่ว่ามันเป็นสัตว์น้ำแต่มันอยู่ในน้ำเราก็เลยเรียกมันว่าปลาวาฬแต่จริงๆแล้วต้องเรียกแค่วาฬนะคะ อ่ะข้อคิดเห็นเนาะข้อที่หนึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกครั้งละหนึ่งตัวนักเรียนว่าอันนี้คือข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นครับ
ข้อคิดจริง
ข้อเท็จ
ข้อ
จริง
จริง
จริงเพราะว่า
เท็จจริงค่ะ
วาฬน่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเขาถึงมันไม่เรียกมันว่าปลาไง แล้วก็ออกลูกครั้งละหนึ่งตัว
ข้อเท็จจริง
ข้อที่สองเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่น่าเห็นใจเพราะคนนิยมล่าเป็นอาหาร ข้อที่จริงข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็น
เออ
ข้อคิดเห็น
ครับ
ข้อคิดเห็นเพราะ
ข้อคิดเห็น
ใช่ต่อไปข้อที่สาม
คิดเห็
จะอยู่รวมกันเป็นฝูงอาศัยอยู่แต่ในเฉพาะทะเลหรือมหาสมุทร
น
ข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อเท็จจริงค่ะ
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงใช่เพราะมันจะอยู่กันเป็นฝูงใช่ไหมคะ
ข้อเท็จจริง
เท็จจริง
ข้อที่สี่หายใจด้วยปอดสามารถกั้นหายใจใต้น้ำได้แต่จะขึ้นมาหายใจเหนือผิวน้ำข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น
ข้อ เท็จจริง
จริง
ข้อ
ข้อเท็จจริงคร
ข้อเท็จจริง
ับ
ใช่เห็นไหมมัน
ข้อ
ครับ
เอาไอวาฬมันต้องลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำเพราะฉะนั้นข้อที่เราจะตอบ
ข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงค่ะ
ก็คือข้ออะไรคะ ข้อสองข้อนี้คือ
สอง
ครับ
ข้อคิดเห็นที่บอกว่าคนนิยมล่าเป็นอาหาร อันนี้คือข้อคิดเห็นความคิดเห็นของคนเขียนนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริง อ่ะถูกหมดไหม ได้เต็ม5ข้อไหม เต็ม5คะแนนป่ะ พิญญาพัฒน์ได้กี่ข้อ
ค่ะ
5เลยโอ้เก่งเลอเลิศ อ่ะต่อไปงานสุดท้าย งานสุดท้ายนะคะ อันนี้นักเรียนจะต้องสอบใน O-NET นี่แหละมันจะเป็นข้อที่33นะคะ อ่ะนักเรียนดู ให้นักเรียนวาดภาพนะคะ แล้วเขียนเรื่องจากภาพไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องเขียนแค่7บรรทัด อันนี้สอบจริงๆนะเนี่ย10คะแนนเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นคำสั่งไหม ให้เขียนเรื่องจากภาพด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดไม่ต้องตั้งชื่อเรื่องไม่เขียนเป็นบทร้อยกรองไม่ใช้คำย่อ ไม่ใช้คำทับศัพท์โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐานภาษาไทยมาตรฐานคือภาษากลางที่เราใช้นี่แหละความยาว 4-7 บรรทัด ถ้าเขียนเกิน7บรรทัดจะตรวจถึงบรรทัดที่7เท่านั้น มันจะมีกติกาของมันอยู่อ่ะวาดภาพเลยค่ะแล้วเขียนเรื่องจากภาพ เดี๋ยวครูจะส่งถามนะ อ่ะจะหมดเวลาอีกแล้ว วาดภาพไว้ก่อน ในภาพมีอะไรบ้างคะนักเรียน ในภาพก็จะมีเด็กใช่ไหม นิสัยเหมือนเราไหม ชอบลอกเพื่อนอ่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนจริงเหรอไม่อยากจะเชื่อ ชอบแอบลอกเพื่อน
ไม่เหมือนมั้งนะครู
ไม่เหมือนมั้งนะครูก็ว่าไม่เหมือนมั้งนะแต่เหมือน
ใช่ใช่ใช่
จริงๆอ่ะ
ใช่ใช่ครู
ไม่เหมือนมั้งนะแต่เหมือนจริง
เหมือนเลย
ๆลอกเพื่อนแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างหลังก็จะบอกว่าเขาคิดว่าอะไรคะ คนที่ลอกเนี่ยจะต้องโดนอะไร
เดี๋ยวก็โดน
โดนคุณครูตำหนิแน่นอนใช่ป่ะ ว่านั้นนักเรียนต้องทำไมเนี่ย ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ต้องระบายสีใช่ไหมครับ
ระบายได้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันตัดไป
ครูค่ะ
นักเรียนฟังนะถ้าเกิดตัดไปไม่ต้องเข้ามาได้นะคะให้เรียนวาดภาพระบายสีให้สวยงามแล้วแต่งตั้ง
อ้าว
เขียนเรื่องกี่บรรทัดนะ7บรรทัดให้ถ่ายรูปส่งทำเป็นอัลบั้มในกลุ่มด้วยนะคะ เขียน ตั้งชื่ออัลบั้มว่าเขียนเรื่องจากภาพ เขียนเรื่องจากภาพส่งเฉพาะหน้านี้เท่านั้นนะคะ
ส่งได้ถึงตอนไหนคะครู
ได้ถึงตอนไหนได้ถึงตอนคืนนี้ วันนี้ เป็นอะไร
ครูคะ
สอง
หนูจะไปทำงานพาร์ทไทม์หรือไงไม่มีเวลาเรียนไม่มีเวลาทำงานนะคะ
สองทุ่มใช่ไหมครูสองทุ่ม
งานมันเยอะเกินครูงานมันเยอะเกินไป
วิชาอะไรมั้งตั้งแต่เช้าเนี่ยโดนอะไรวิชาอะไรมั้ง
โดนอังกฤษก็แล้ว
ตั้งแต่เช้า
แล้วก็
อังกฤษเยอะอังกฤษงานมันเยอะ
อังกฤษเหรอครูนาเหรอ งานเยอะเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ครูนาทำกี่หน้า
ให้ทำสองหน้าในสมุดสองหน้าเอ้ยในแบบฝึกหัดสองหน้าในหนังสืออีกสองหน้าครับ
กี่หน้า เหรอแล้ววิชาอะไรอีก วันนี้เราก็เรียนไม่เยอะนี่
หมดแล้ว
งานครูปูก็เสร็จ
มันมีการบ้าน มันมีการบ้านเก่าด้วยครู
คณิตอาจจะมีสังคมก็ไม่รู้อะค่ะอาจจะมีงานในวิชาด้วย
อืมก็น่าจะมี
เรานึกถึงสภาพจริงซิเวลาเรามาโรงเรียนจริงๆงานเราก็เยอะงี้แหละ อันนี้ก็ตีลังกาอยู่บ้าน
เดี๋ยวจะช็อกตายแล้วนะครู
เดี๋ยวเวลาเรามาเรียนจริงอะงานเราจะเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเราเป็นป.6 ไงแล้วกิจกรรมเราก็จะเยอะ แล้วเราก็ต้องเครียดติวสอบอีกใช่ไหมนี่จะเล่าให้ฟังเลยนะว่าลูกครูปีที่แล้วเนี่ยร้องห่มร้องไห้เลยนะแม่อำมหิตมากเลย เรียนถึง2 ทุ่มทุกวันนะลูกครูอะ ติวตั้งแต่เช้าถึง2 ทุ่มอะทุกวันทุกวันเรียนกับแม่ทีไรร้องไห้ตลอดเลยอะ แต่ก็สอบได้อะไรแต่กว่าจะผ่านเนาะ
ปูคะต้องเขียนโจทย์แล้วก็วาดรูปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องด่วนด่วนเร็วมันจะหมดเวลาแล้ว
เหลือเรียนมึงอ่ะ
แคปไปแล้วครู
โจทย์
หืม
แคปก่อนครูแคปก่อน
วาดรูปเสร็จแล้วเหรอ
เลย
แคปไปแล้วครู
ตายแน่
วาดรูปง่ายออกนะ
ๆวาดรูปง่ายแต่ว่าเขียนไม่ง่าย
โอ้ my gosh
อืม แต่เขียนไม่ง่ายก็ถึงให้เวลาเขียนแล้วส่งคืนนี้ไง
คืนนี้
แล้วก็เนี่ยคร่าวๆเนี่ยที่เราคุยกันก็คือมันเป็นเรื่องของเด็กที่ทำไมคะชอบลอกอะไร ชอบแบบ
พรุ่งนี้ไม่ได้หรอครู
ไม่ได้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานอีก อย่า อย่าสะสมทรัพย์นะคะอย่าสะสมทรัพย์ เราต้องทำงานให้มันเสร็จวันต่อวันอย่าสะสม
ครูผมไม่ระบายสีได้ไหมอ่ะ
ได้ ได้แต่ก็จะหักคะแนน
อ้าว
ตามใจ เอาก็ตามใจอยากทำแค่ไหนก็ให้คะแนนเท่านั้นน่ะไม่ได้ห้ามปาม ต่อไปเรียนอะไรคณิตเหรอ
ครับ
คณิตแล้วก็สังคมใช่ไหม
ครับ
เออ เดี๋ยวเตรียมทำงานอีกอ่ะคณิตก็ต้องมีการบ้านอีก
เยอะกิดิตุย
เอานะ เรียนดีกว่าไม่เรียนใช่
ตีบองเซ็กละครู
อืม
ซีบองเซ็กละครู
อืม
ที่ค้างสันหลังยาว
มองเซ็กคืออะไรก่อน
ไม่ของตาย
ตาย
ถึงไหน อะไรก็ไม่เอา
รู้จักไหมรู้จักไหม
ไม่รู้จัก
ได้เรียกบอกเรียน นั่งกดไลน์เล่น
เสียงใครอะ บ่นไวๆทำไป